สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สสค.ลำพูน Channel มาตรการแรงงานสัมพันธ์ในภาวะวิกฤต หนึ่ง ร่วมปรึกษาหารือ สอง รับฟังความคิดเห็น สาม สุจริตในการเปิดเผยข้อมูล สี่ ใช้หลักการมีส่วนร่วมเพื่อป้องกันการแก้ไขข้อพิพาทด้านแรงงาน ห้า ติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด หรือเบอร์ สสค.ลำพูน Connect ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และสำหรับวันนี้เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปติดตามชมกันเลย
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้นางสิงห์ทองวังหมื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมรับทราบ การชี้แจงทิศทาง การปฏิบัติราชการ และแผนการดำเนินงาน ด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบห้านาฬิกา เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน และคณะอนุกรรมการ กำกับติดตามผลการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดลำพูน ครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน มอบเกียรติบัตรข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดลำพูน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่ นางสาวชฎาพร สุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ซึ่งได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดลำพูน เป็นข้าราชการที่มีคุณสมบัติ ได้รับการยกย่อง เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกับคณะกรรมการบริหารชมรมเครือข่าย การคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ประชุมพิจารณาปรับเปลี่ยน โครงสร้างคณะกรรมการบริหารชมรม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น วางแผนการดำเนินกิจกรรมของชมรมเครือข่ายการคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบเกียรติบัตรเครือข่ายการคุ้มครองแรงงานดีเด่น ให้แก่นางสาวทัศนีกิ่งแฝง คณะกรรมการบริหารชมรม ที่เกษียณอายุในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต ห้า และกรรมการชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูน ประชุมกรรมการชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน และประชุมผ่านระบบทางไกล โปรแกรม Microsoft Teams วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมการฝึกอบรม ความรู้พื้นฐานความปลอดภัยทางรังสี ในสถานประกอบกิจการ ผ่านระบบออนไลน์ เว็บเอ็กซ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินงาน To be Number One ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมการจัดตั้งชมรม To be Number One ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานประกอบกิจการ โดยมีนางสุวรา พงษ์ปัญญาเนตร แรงงานจังหวัดลำพูน เป็นประธาน ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมชุดปฏิบัติการขับเคลื่อน และสนับสนุนการดำเนินการ ตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการ ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดลำพูน และหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีนางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ประชุมหารือกำหนดทิศทางขับเคลื่อนการพัฒนาแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาบูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต ห้า และชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน
สร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน